สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist ค่ะ วันนี้เรามารีวิวไพ่ใหม่กันนะเปิ้ลเพิ่งได้มาสดสดร้อนร้อนเลยค่ะ อาจจะแปลกตานิดนึงนะปกติเปิ้ลรีวิวไพ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทาโร่ใช่ไหมแล้วก็อาจจะมี Oracle บ้างเป็น Oracle ฝรั่งหรือว่า Oracle ไทยแบบนี้ก็มีเนาะแต่สำรับนี้จะเป็นสำรับแรกเลยค่ะ ที่เราจะรีวิวไพ่รูนบางคนอาจจะรู้จักนะศาสตร์รูนนะคะ ที่มีอักษรเป็นอักษรที่เขียนแบบเป็นภาษาแบบออกแนวแม่มดแม่มดนิดนึงอะไรอย่างนี้เนาะเรามาดูกันค่ะว่าไพ่สำรับนี้เนี่ยเป็นไพ่รูนแล้วก็เป็นไพ่ของคนไทยด้วย ซึ่งเปิ้ลก็อยากสนับสนุนค่ะเป็นไพ่ของอาจารย์ต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แกทำไพ่หลายสำรับมากเลย แต่สำรับนี้เป็นสำรับที่เปิ้ลสั่งมาแล้วก็ชอบมาก เพราะว่าเป็นสีทองมีความ luxu มากๆนะคะ ใครที่รู้จักรูนอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะนะ แต่ใครยังไม่รู้จักศาสตร์รูนเนี่ยก็เป็นการอ่านไพ่หรือการทำนายศาสตร์หนึ่งเหมือนกัน เหมือนเวลาเราอ่าน Astro ได้อ่านโหราศาสตร์ อ่านไพ่ทาโร่ Oracle อะไรแบบนี้เนาะซึ่งถ้าสนใจก็ลองศึกษาดูได้นะคะ ไพ่วันนี้ค่ะชื่อ Golden Rune เลยนะคะ แน่นอนเป็นสีทองอารามแบบนี้เลยนะคะ อาจารย์ต้นเนี่ยเขาทำมี 2 เวอร์ชันค่ะเหมือนหน้าไพ่เหมือนกัน แต่ว่าจะมีการเคลือบที่ไม่เหมือนกัน มีเคลือบด้านกับเคลือบเงาเนอะแล้วแต่เราจะเลือกว่าเราจะชอบแบบไหนก็สามารถไปตามกันได้ Golden Rune ค่ะ มีอักษร 24 ตัวนะ เป็น 24 การ์ด แล้วก็บวกมี Special Card 2 ใบนะคะ Elder futhark นะคะเป็นเขาเรียกนะ เป็นอักษรรูนแบบโบราณก็แล้วกัน ซึ่งรูนเนี่ยมีหลายแบบเนอะก็จะมีอักษรมากกว่านี้ด้วย แต่ถ้าเป็น 24 ตัวคือ อันนี้เลยค่ะ Elder futhark นะคะ โอเค ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ กล่องเป็นกล่องแบบตัวปังฝาเปิดปิดนะคะ ก็ค่อนข้างจะหลวม คือสามารถเปิดได้ง่ายเนาะ ไม่ได้แบบรู้สึกแน่นหรืออึดอัดจนเกินไปนะ ด้านในเป็นแบบนี้นะคะ มา เรามาดูไปด้วยกันเพิ่งเปิดกล่องออกมาเหมือนกันนะ เพิ่งได้มาสดๆ ก็เลยมาทำรีวิวเลยเผื่อใครสนใจกำลังศึกษารูนอยู่อยากได้ไพ่รูนสวยๆอ่ะก็มาตำกันได้ หรือว่าไม่เคยรู้จักเลยก็วันนี้ถือว่าเป็นการเปิดโลกกันละกันนะ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น special card นะ2ใบอันนี้ค่ะเป็นเหมือนบทสวดไหมเปิ้ลไม่แน่ใจนะ เป็นคำเขียนอะไรต่างๆนะ มีสัญลักษณ์นะเทพเจ้า odin นะคะ เทพเจ้า odin คือตามภาพเลยเป็นบิดาแห่งอักษรรูนเนาะและก็ใบนี้ค่ะเฟรย่า โอเค แล้วก็เรามาเริ่มกันเลยค่ะ 2 ใบนี้จะเป็น Special Card นะ ถ้าเปิ้ลเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วอันนี้ก็เป็นอักษรรูน 24 ตัวไล่ไปค่ะ ปกติอักษรรูนเราก็จะไล่ตามลำดับอยู่แล้วเนาะ ซึ่งเวลาเรียงไพ่เนี่ยเหมือนทาโร่เนาะ เวลาเราเปิด Major Arcana ก็จะมีการเรียงลำดับจาก 0 ไปถึง 21 ถูกไหมอันนี้เหมือนกันค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่ใบแรกค่ะ จนไปถึงใบสุดท้ายเนาะ ก็จะเรียงตามลำดับเช่นกัน นะคะ ใบแรกอักษรนี้เลยค่ะ อักษรจะเป็นตัวสีทองอยู่ด้านข้างนะคะ เฟฮูสวยสง่านะคะ โอเค แอนซูส สัญลักษณ์หน้าภาพก็จะมีความทอง มีความเป็น AI เนาะ แล้วก็ จะมีความเป็น keyword ของไพ่ ใครที่เป็นมือใหม่เปิ้ลก็เข้าใจว่ามันก็จะใช้ไม่ยากค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเราเพิ่งศึกษาอักษรรูนใช่ไหมเราก็จะไม่แน่ใจ keyword หรือความหมาย ซึ่งแน่นอนเหมือนไพ่ทาโร่อะไรเงี้ย เราก็จะสามารถอ่านความหมายจากหน้าภาพได้ด้วยเช่นกันนะ อันนี้ อูรูสนะคะ ทูริซัสนะ เทพเจ้าโทนะ ถือค้อนแบบนี้ อันนี้เลยค่ะ เทพเจ้า odin นะคะแอนซุส แอนซุส แล้วก็ไรโดค่ะ ไรโด ไรโด โอเค ต่อมาเคนนัส ช่างฝีมือนะ แล้วก็เกโบ เป็นอักษรที่ถ้าเกิดใครเป็นสายความรักเนี่ยต้องชอบนะ เกโบไพ่คู่รักนะคะ แล้วก็บุญโย การเฉลิมฉลองเปิ้ลจะชอบคิดว่าไพ่ใบนี้มันเป็น feel แบบไพ่สามถ้วยอะไรเงี้ยเนาะ ปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ฮากาลาสค่ะ ฮากาลาส ว้าว อันนี้ชัดเจนเนอะ เป็นแบบเป็นงูใหญ่เลยนะ นาติส โอเค อิซาเปิ้ลได้ใบนี้บ่อยมากเลย เพราะอะไรวะชอบนอน <laughs> เยรา โอเค สวยงามมากค่ะ ใครชอบสีทองไม่ว่าไม่น่าพลาดเนาะ แล้วของเปิ้ลเปิ้ลเลือกแบบด้าน เพราะว่าเวลาเรามาถ่ายคลิปอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่เงาสะท้อน แต่บางคนเขาก็จะชอบเงาเนาะ มันอาจจะดูแบบหรูหรากว่าแล้วแต่นะคะ
ใบนี้ เอียวาสค่ะ
เพอร์โทร อัลจิส นางฟ้าดำของเรา แต่ว่าชุดไม่ดำนะ เนื่องจากว่าเป็น golden rune นะ <laughs> เราก็เลยจะไม่ดำนะคะ โซเวโล เทพแห่งแบบเหมือนไพ่ความหมายแบบ The Sun เนอะ เป็นไพ่เหมือนดวงอาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะ ทีวาส เทพเจ้าเทีย โอเค ทีวาสนะคะ เบอร์คาน่า คุณแม่ค่ะ คุณแม่
เอวาสค่ะ
โอเค แมนนัส แมนนัสมีความแบบฝูงชนอะไรแบบนี้เนาะ แมนนัสแล้วก็ลากาสค่ะ มีความเป็นนางเงือกเนาะ โอเค แล้วก็ อิง นี่ ดากาส ความหวังใหม่ และสุดท้ายค่ะ โอทาร่านะคะที่แปลว่าบ้านอย่างนี้เนาะก็จะมีความเป็นหมู่บ้านมีความเป็นแบบครอบครัวอะไรแบบนี้นะคะ โอเคสวยงามค่ะนี่คือทั้ง24ใบของไพ่รูนที่เป็น elder futhark เนาะซึ่งนั่นแหละถ้าเป็นสำหรับอื่นที่มี24ใบก็จะเรียงแบบนี้เหมือนกันก็จะมีความเป็น standard อารมณ์คล้ายๆกับไพ่ทาโร่อย่างที่เปิ้ลบอกก็จะมีความเหมือนแบบชัดเจนไม่เหมือน Oracle ถูกไหมที่จะมีกี่ใบก็ได้แล้วแต่คนทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันเนี้ยจะมีความ ค่อนข้างจะเป็น standard ไดนิดนึงคือสมมุติถ้าเกิดบอกว่า elder futhark แปลว่าเราก็จะมีอักษร24ตัวก็คือจะมีการ์ด24ใบประมาณนี้ความหมายก็ตามหน้าภาพเลยเนาะก็ไม่ได้ยากจนเกินไปใครสนใจก็ลองศึกษากันได้ค่ะเป็นอีกแขนงหนึ่งนะที่เปิ้ลชอบนะแล้วก็จำนวนไพ่ไม่ได้เยอะจนเกินไปเพราะฉะนั้นก็ถามว่าใช้เวลาในการศึกษาเยอะไหมก็ไม่เนาะก็ลองดูกันได้นะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อนนะคะหวังว่าจะถูกใจกันเดี๋ยวเราเปิดสักใบหนึ่งดีไหมลองสับดูเราลองสับดูลองเปิดสักใบหนึ่ง ขนาดไพ่เลยยังไม่ได้รีวิวนะ อันนี้คือด้านหลังไพ่นะคะด้านหลังไพ่เป็นแบบนี้สีทองนะสวยงามนะคะแล้วก็ไม่มีขอบนะจ๊ะขนาดไพ่ ขนาดไพ่ก็เป็นขนาดมาตรฐานนะคะขนาดมาตรฐานเท่ากับไพ่ทาโร่ทั่วไปเลยนะอ่ะเรามาเปิดสักใบหนึ่งซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนี่เพิ่งแกะออกมาเลยนะยังไม่ได้ดูเลยค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเปิ้ลกับคนในช่องที่เข้ามาดูรีวิวไพ่สำรับนี้นะคะขอสักหนึ่งใบค่ะมาไพ่อยากบอกว่า แมนนัสค่ะเป็นแมนนัสเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมวลชนเยอะๆเนอะแน่นอนคลิปของเราเป็นคลิปที่ทำให้กับในโซเชียลมีเดียทำให้คนหมู่มากให้คนเข้ามาดูเยอะๆเนอะเพราะฉะนั้นก็ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็น่าจะเป็นไพ่ที่บอกถึงตรงไปตรงมาเนอะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำให้ mass เนอะทำให้คนแบบดูเยอะๆก็แล้วกันอาจจะทำให้คนรู้จักไพ่รูนมากขึ้นก็ได้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะหวังว่าจะถูกใจกันนะคะแล้วสำหรับนี้ก็อาจจะเหมาะกับการเอาไปทำโซเชียลมีเดียเอาไปทำคลิปทำคอนเทนต์ต่างๆก็น่าจะ work ก็เป็นไปได้นะคะโอเคประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะถูกใจกันใครสนใจก็ไปติดต่อได้เลยเปิ้ลจะมีแปะ พิกัดที่ Facebook เอาไว้ด้านล่างที่ใต้คลิปนะคะ ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็เข้าไปดูตามลิงก์ได้เลยค่ะ ไปสั่งโดยตรงกับอาจารย์ต้นได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ